อู้ใส่สูสีกันครับ แมนผู้ใด มารักของในเรือ อย่าให้เห็น ไอ้น้อมาลักของเพิ่นบาดนี้เอ้ยโผดหลายโผดหลาย ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านาอาคุณลุงคุณป้าขี่ขาคุณนายมัดสุขูสุคนครับผม อยู่นำพวกเข้าในช่องเมามาย Channel ครับในช่วงของ สถานีอิสานครับ EP ที่3แล้วครับ EP นี้ครับผมมื้อนี้กะสิมาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดคัน45หลังครับมื้อนี้ เหยื่อที่ใส่ เป็นฮวกครับฮวกคือเก่า เป็นเปลี่ยนเด้งๆดงๆครับ อ่ะ ก่อนสิไปหนามาหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะอ่ะไปลุยกันเลยครับผม เอาเบิ่งไม้เอาครับ ไม้เอาก็เป็นแม่น้ำ ใหญ่เติบครับ กุดอ่อครับกุดอ่อ เหมือนเดิมครับการเสียบเหยื่อเฮาก็เสียบคือเก่า กกหางคือเก่า อ่ะหลังแรกครับ เสียบไปลอยจักหน่อยครับ แต่ว่าน้ำท่วมมากเบ็ดกับพ่อ
เขียวหมูเขียวหมู
โอ้ยหมาเม็ดตัวนี้คือจู่ใช่ปะ เด็ดครับเด็ดเด็ดไม้นี่
เพราะมันเป็นดินทรายมันปากบ่อยากอยู่ปานใด
เดี๋ยวครับหยิบลงๆเลย โอ้ยใส่กางเกงนี่ยึดงานแล้ว พี่น้องเอ้ยแต่ละคลิปนี่ก็ทั้งทุกข์ทั้งยากจังนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับผมโอ้
ของแท้ครับของแท้
เดี๋ยวว่าพี่น้อง
โอ้สุดยอด
น้องแนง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  หัวขาวหัวขาว โอ้ คำพอดีครับพี่น้องคำพอดี ขวบเก่า เดินทางเข้าร้านสุดท้ายเลยครับ เบิ้งสภาพเกือบ <laughs> เกือบกระขาดโอ้ย อุ้ยขี้ตมวะ นี่ตาพอดีเลย อึบ อึบ โอเค เหมือนเดิมครับ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเข้ามายาม ก็ทารุ่นทาเชียร์ไปน้ำกันครับ มาตรงหมานครับ คนมันสิหมาน เขาป้าไปขี่กับพ่อเฮ็ดคนห้องมาใส่เบ็ดในน้ำมันก็ต้องมีปลาครับ อ่ะ พี่น้องครับนี่ก็ได้เวลา สถานีนาฬิกา ได้เวลาเฮายามเบ็ดเลย ร่วมรุ่นนับกันครับว่าสิมีโตบ่เฮามื้อนี้ไป โอ้ยมันบ่คันตายตัว อุ้ยปลาซิวเป็นหมูเลย
หวกตายเอิดเนาะ
บ่ตายบ่หาย
โอ้ยพี่ปลากระแยงอยู่ทางใต้ มันก็บ่กิน
กำลังสิขึ้นมากินรอบเช้าตอนนี้
นั่น เปลี่ยนอยู่เห็นอยู่
นี่ปลาอีหยัง
โอ้ยงูแดนน่ะ
แล่นอันนี้
เอาแม่เฮ็ดแม่ เฮ็ดแม่
เสร็จแล้ว
นี่น่ะ
บ่อีไทยเนี่ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
บ่ได้
โอ้แอะเลย ไม่ได้แอะหรอก ถ้าเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ไม่แหละเราทุบไม่ถูกเนี่ย
ปลาหลายตัวอยู่ปลากดมันบ่ขึ้นมากิน
เอาละครับ นี่ ใส่งามเลยโอ้ กดเหลือง งามเลยตัวนี้
โอ้หลังมันฟุ้งกันเรื่องฝ่า
นั่งบูด <laughs> ตัวเดียวกันเนี่ยกินหันแต่ก็ไม่กินหนีบ่ อะครับโอ้
หาเงียงนี่ครับหาเงียงนี่ ให้เสียผม เกี่ยวพี่น้องเกี่ยว เห็นผู้ทั้งหลังไอ้ที่
โอ้บอกยังบ่เป็นแก้วอย่างเดียว
<laughs> เงียงหลังมันก็เอาออกนี่ กบกูเต้นออกแล้วบ่คุ้มนี่ แต่ทั้งกบทั้งปลาพี่น้องพี่ กบกับบักใหญ่เลยพี่น้องกบ กูย่าง
ปลาบ่เคยเข้าฟัง ต้องอยู่หมอต้องอยู่ ไป
หลังสุดท้าย
ครับ <laughs> ถือว่าพาทีมงานมาออกกำลังกายก่อนนอนครับหลังจากกินข้าวแล้วก็ให้มันย่อยจักหน่อย พอกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับคืนนี้แต้มเดียว
บ่เตรียมเลยกบอยู่
สวัสดียามเช้าครับผม เดี๋ยวเราก็จะมากู้เบ็ดกันครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับว่าสิได้ปลาบ่ ครับผม หลังแรก หมากกระจับครับ กินได้ครับในมัน กำลังแพร่หลายเลยนี่ จักหน่อยก็เต็ม ปลากดครับพี่น้อง ปลากดครับท่านผู้ชมครับ โอ้ปลากดหน่อย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ โอ้ โอ้ปลากดใหญ่ครับ ว้าว ใส่ใหญ่ใส่สวยเลยตัวนี้ เอา แต้มที่สองครับ มัน เอ้า โดนอยู่ครับ โดนครับ อู้ใส่สูสีกันครับ ปลากดคือเก่าครับ แต้มที่สามมาแล้ว ครับผมท่านผู้ชมครับนี่ก็ สรุปผลการประกอบการของเราครับ ปลากดใส่ใหญ่เติบครับ หายากครับใส่นี่ ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าใหญ่เหรอ กับบ่ค่อยหมานปานใดหรอกครับเมื่อคืนได้ตัวหนึ่ง <laughs> สามารถได้3ตัวก็ถือว่าใหญ่ ก็พุ่นละสิไปมกใส่หน่อไม้สู่ทีมงานกิน ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนำเนี่ยเด้อครับเด้อ อ้าว คลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้ครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
พอได้แก้ได้ถอน 20 บาทแม่พอได้แก้ได้ถอน